สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ นี่ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE ค่ะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ วันนี้ค่ะบรรยากาศโรงพยาบาลอีกแล้ว สวัสดีอีกรอบนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วที่โรงพยาบาล เดี๋ยวไปต่อไปกินไปที่ร้านน้ำเนาะไปทำธุระก่อนแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันที่ร้านน้ำนะคะแดดแรงค่ะ แดดแรง ถึงร้านน้ำแล้ว <laughs> เอาแว่นออก ขออนุญาตดื่ม เสร็จธุระไปหนึ่งปลอกค่ะ เดี๋ยวต้องไปต่อที่เกษตร เมื่อเช้าก็ฟังป๋าหนุ่ยมาแล้วค่ะ ป๋าหนุ่ยเทวดาเดี๋ยวก็จะไปฟัง Day Channel Road Story 10G พนมจิต ฟ้าแอนแม็ก เข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe กดกระดิ่งให้สั่นด้วยนะคะ วันนี้ก็มาหาหมอตามระเบียบ พักแถวมาได้ทุกอาทิตย์วันนี้นั่งอยู่ในร้านค่ะ ก็ขออนุญาตน้องก็เสียงดังหน่อย จะบอกว่าของแอม ของแกล้มกับ แกล้ม นี่ ก็ของแฟนกล้วยปิ้ง ของโปรด อันนี้ไปธุระหลายที่เลยค่ะ ไปธนาคาร แล้วก็ไปโรงพยาบาล แล้วก็แวะไปธนาคาร เดี๋ยวก็ต้องไปที่เกษตรอีก พูดถึงเรื่อง SLE นะคะ อาการขั้นแรกน่ะ ถ้าใคร ไม่เคยเป็นเนาะ เผื่อมีญาติมีอะไรที่เขามีอาการอย่างนี้ก็ ให้สงสัยได้เลยว่าอาจเป็น SLE แล้ว แต่ว่าจะลงที่ผิวหนัง หรือว่าลงตับ ลงไต ลงปอดอะไรก็แล้วแต่ แต่ดิฉันลงข้อค่ะ ดิฉันก็จะปวดข้อทุกข้อ ทุกข้ออ่อนเนี่ย ข้อต่อของร่างกายอะค่ะ ปวดหมดเลย ก็ต้องกินสารสเตียรอยด์ กินยาเพนิซิลลินนะคะ มันคือ สารสเตียรอยด์ ซึ่ง เดี๋ยวนะคะ คนมา คนไปแล้วคุยต่อได้ค่ะ อาการเริ่มแรกเลยที่ฉันสงสัยคือดิฉันปวดข้อทุกข้อ ใช่ไหม แล้วก็จะเหยียบส้นเท้าลงกับพื้นเนี่ย ไม่ได้เลย ช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ รอบขอบเนี่ยค่ะ ตีนผมนะคะ เขาเรียกตีนผม แล้วก็ปาก แตกแยะหมดเลยค่ะ <coughs> โทษนะคะ แล้วก็ รักแร้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นแผลแตกแยะค่ะ ตามรอยแยก เป็นแผล น้ำเหลืองออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แผลปากเนี่ยค่ะ เหมือนหนังจระเข้อะค่ะ ตอนแรกก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไร มันลอกๆแตกๆนะคะ เป็นแผลก็ พบแพทย์ก็ยังไม่ถูกทางค่ะ แพทย์ก็ยังว่าเป็นผิวหนัง ให้ยามาทา ตอนนั้นก็ยังไม่ได้พบจริงจังค่ะ ยังอยู่ในระบบประกันสังคม แน่นอนประกันสังคมนะคะ เขาจะจัดคนป่วยไปอยู่ ประมาณเป็นขี้เรื้อนนะคะ ไปอยู่ <laughs> ส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล ตอนนั้นอยู่กรุงเทพก็โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะจัดพวกประกันสังคมเนี่ยไปอยู่อีกมุมนึงอะ เหมือนพวกเป็นขี้เรื้อนอะไรอย่างเงี้ย ขี้เรื้อน เขารังเกียจพวกประกันสังคมมากเลยนะ เงินไม่ถึงไงคะ ประกันสังคมตอนเก็บเงินน่ะ เก็บได้เก็บดี 750 ต่อเดือนน่ะ ขั้นสูงสุดดิฉันต้องเสียอย่างนั้นนะคะ แต่ตอนรักษาพยาบาลแล้ว ช่วยมากค่ะโรงพยาบาลเขาช่วยกับเราเพราะว่าไม่รู้คาดว่าอะไรอ่ะ เขาไม่ได้เงินจากประกันสังคมเหรอคะ หรือได้ช้าหรือยังไงค่ะตอนหลังนี่เอกชนทุกเอกชนแม้แต่โรงพยาบาลรัฐบาลนะคะถ้าในกรุงเทพเนี่ย ไม่ยอมรับประกันสังคมละ คุณไปทำยังไงกับเขาว่าคุณเอาเงินไปหมุนดอกคุณทำไมไม่ให้เขาง่ายๆพวกที่ใช้ประกันสังคมเข้าโรงพยาบาลทิ้งก็สยอง เหมือนเข้าโรงฆ่าสัตว์ ไปอยู่มุมตึก แล้วยาให้เป็นไรไปจะเป็นจะตายให้แต่พาราเซตามอล ระบบประกันสังคมมันดีชะไหน และตอนจะได้คืนนี่ก็ ยากมากค่ะ แทนที่ก็จะให้เขาคืนเลยเขาจะออกงานตอนไหนเขาเป็นตอนนี้ดิฉันกลายเป็นบำนาญไปแล้ว ไม่ได้บำเหน็จค่ะไม่ได้เงินก้อนเพราะว่าถ้าเกิน15ปีอ่ะ เขาก็บังคับเข้าบำนาญไปเลยรอรับเงินชราภาพอย่างเดียวอ่ะ ต้อง55แล้วมันก็ต้องรอค่ะบางคนออกงานมาเนี่ย40 50แต่เขาครบแล้วอ่ะเขาเป็นบำนาญแล้วเนี่ยค่ะ มันควรจะให้เขาไหมคะ แล้วก็คุณก็ให้เขาก็หมดสิทธิ์คุณก็ให้เขาไปสิคะว่าคุณจะให้งบเท่าไหร่ ตอนนี้กฎหมายใหม่จะออกมาให้เบิกล่วงหน้าได้180 เดือนหรือไงคะ ประมาณนั้น ก็คือ5 ปีอะ นี่ไงอะค่ะไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวนะคะคนมา
แล้วแต่ก็มาตอนหนูไม่ได้ถามเพราะว่าเป็นตัวที่ลูกค้าเยอะ
อ้าว ไม่ได้หยุดเทปหรอ ตายแล้ว คิดว่าหยุดเทปขอโทษค่ะ เทปมันสะดุดอะแล้วมันเริ่มเดินได้ยังไงอะงง เลยทำกล้องกระดึกกระดักใหญ่เลยอะ ขอโทษนะคะ ทำสั่นไปสั่นมาเพราะว่าเมื่อกี้เทปมันสะดุดค่ะคลิปมันสะดุดมันไม่เดินก็ดิฉันก็คิดว่าเดี๋ยวสับเขย่าให้มันเดิน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิป รบกวนนะคะ ผู้ป่วย SLE คนนี้ก็ทำคลิปมาเพื่อความสุขค่ะ เพื่อบำบัดโรคภัยไข้เจ็บทำคลิปแล้วก็ได้มีรอยยิ้ม ได้มีความสุข โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึง ขอบคุณมากค่ะ ขอพรพระค่ะ ให้ทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง โดยเฉพาะวันนี้นะ ร่ำรวยกันทุกคนทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านค่ะ รับพรด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย